มีใครจะให้เซ็นไหม มีปากกาปะ
นี่ไงขออาจารย์
ใครอะไรเงี้ยคุณครูสีก็เลย
นี่ไงอาจารย์ขออาจารย์นี่ไงขออาจารย์ใช้
อันนี้ของใครบ้างครับ
อะไรอ่ะ
เอาแต่เซ็นพี่นะ
มีเตี้ย
มีกำลัง โบมีโบไหม
ไม่ใส่เสื้อแต่ลูกแทนได้ปะเปียกไม่ไหว ไม่ใส่เสื้อแต่ลูกแทนได้ปะ มันเลอะอ่ะ
ลน ทำเลยที่สุด ทำให้รถของหล่น
ครับแล้วอันนี้คือ ทำไมมันพูดออกมาอีกอะ ลายเซ็นเฉยๆใช่ป่ะครับ
ขนาดลองพูดทำไมปกเขามาอีกเยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่แอบอยู่เห็นไหมล่ะ เธอแอบมิดเลยนะ ตรงนี้ตัวสุดท้าย
ไม่ถ่ายหรอกไอ้คนที่มุดอยู่ข้างหลัง
คนมุดหลังไม่ถ่ายหรอกกลัวใช่ไหมเนี่ยมันหมดแล้วไงสักพักพนักงานก็เห็นบอกยังมีเสื้อเหลืออยู่ตัวหนึ่งคนฟ้าหมด
คนไหนคนนี้คนนี้เหรอ
เมื่อกี้ ที่ได้กิน
เอาเลยแลกกัน
เขาแลกกัน ไม่รู้เขาแลกอะไรกัน แลกซีดีเมื่อกี้นี่แลกซีดี
เฮ้ยเย็นอ่ะบอกเย็นอ่ะออกไปได้แล้วเย็นอ่ะนางพลาดอ่ะ
ทำไมอ่ะ หลบยังไงก็เห็น
แกล้งหลับตาเรื่อยๆ
เที่ยวให้สนุกนะ เที่ยวเกาหลีให้สนุก
เออไม่เจอกันแล้วเนี่ย
โอ้ คิดถึงแย่เลย